ไอ้สัสพวกโง่ ไอ้ควาย อีลูกทรพี โอ้ยเด็กเว้นมึงกลับมาทำไมเนี่ยฮะ
ไอ้สัสอย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู
ของอย่างไอ้สัสมึงบ้าเปล่าเนี่ย
คนรอเล่นสงกรานต์เต็มเลยอ่ะเราไปทางนี้ดีกว่า เขาไม่กล้าสาดเรากูเฮ้ยคำเดียวก็ไม่กล้าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นานแล้ว
ลาลา
มาทางนี้ดิครับ
ไม่อยากไปอะ
เชิญทางนี้
กิ้งก็เคลอะไปแล้ว
คุณอยากเป็นดารา
ครับผม
คุณเข้าใจคำว่า stand-in ไหม
stand-in
stand-in เปรียบเสมือนตัวประกอบหรือว่าตัวแทน
โอ้โห
จะเป็นพระเอกที่ดีได้ต้องเป็นตัว stand-in ก่อน
ผมตั้งใจเล่นครับคู่กิจกับ ครับอาจารย์ ถ้าผมได้เงินมาเมื่อไหร่ ผมจะรีบเอามาคืนอาจารย์ทันทีเลยครับ มึงหายไปไหนไม่ได้ผู้กอง ไหนบอกจะพากำลังมาช่วยไง
จ๊ะเอ๋ ไม่มีอะไรหรอก ได้ข่าวว่าใหญ่ก็เลยมาหา
เป็นใครเนี่ย พร้อมแล้วครับอาจารย์ กลัวไปได้แค่เข็มมึงจะบ้ากันหรือไง มึงอะดีทุกอย่าง แต่มึงขาดอย่างเดียว
อะไรวะ
มึงจะขาดบุคลิก
อ๋อ
ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า conductor
เฮ้ย
เฮ้ย
character
นั่นแหละ นะโม โอ้ย โอ้ยสัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย มันจ้าซะเหลือเกิน แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดแน่นอนจะเป็นหลอดซีนอน
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้วเฮ้ยทุกคนมาดูไว้เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว <laughs> ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลยโอ้ยชัดเลยไอ้สัตว์ไป มึงตั้งใจยิงกูยิงไม่ยิงตุ๊กตาไอ้เหี้ย
ก่อนที่พี่จะเล่นอะไรต่อผมมีความฝันอย่างหนึ่งในชีวิต
อะไรครับพี่ตูน
ผมอยากโดนน้าค่อมด่าครับ
อยากโดนน้าค่อมด่า
นี่ยิ้มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
ด่าหน่อยนะค่อม
ไม่ได้ไอ้สัตว์
น้าค่อมอยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยไหมว่าตัวเองตอนนี้ happy สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่
สบายดีครับไอ้สัตว์
เฮ้ยนึกว่านึกว่าหลับ เฮ้ยเป็นยังไง
พ่อ โอเคเปล่า
โอเค เหรอแล้วหลับบ้างเปล่า อ๋อหลับไปเนอะแต่ว่ามีคนโทรไปกวนเยอะใช่ป่ะ เยอะมากอ๋อ
เมื่อประมาณ ห้า นาทีที่ผ่านมาเพจน้าค่อมชวนชื่นได้ขึ้นข้อความว่า คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ